สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้ก็สิเฮ็ดอันเมนู ต้มเครื่องในอ่อนนะคะพี่น้อง ต้มแซ่บๆ ขมอ่อมล่อมจักหน่อยนะคะพี่น้อง อยากกินสดแซ่บๆ นะคะ ซื้อมามื้อนั้นกิโลหนึ่งนะคะ 9 ยูโรกว่านะคะ 9 ยูโร 50 นะ ว่าซั่นว่า อยากกินต้มนะคะพี่น้อง ต้มใส่บ้านเฮาน้ำปลาร้าจักหน่อยหนึ่งนะคะพี่น้อง ต้มน้ำนะ ต้มให้เหียน ว่าซั่นว่า โอ้ย พี่น้อง เป็นตาแซ่บ ใส่บักพริกโดดขั่วลงไปเนาะพี่น้องเนาะ ต้มแบบเฮาใส่ข่าตะไคร้ใบมะกรูด น้ำมะขามเปียกนะคะพี่น้อง โอ้ย หอมฮวยๆ นะคะพี่น้อง ทุบกระเทียมลงไป หอมหัวใหญ่นะคะ เฮาบ่มีหอมแดงเนาะพี่น้อง ใส่หอมหัวใหญ่แทนนะคะพี่น้อง แซ่บแซ่บ จะบอกไผเด้อพี่น้องเอ้ย อดใจได้บ่พี่น้อง พุ้นนะ หอมฮวยฮวยฮวย ใส่ใบมะกรูดลงไปนะพี่น้อง โอ้ย ว่าซั่นพี่น้อง ใส่ขิงไปจักหน่อยหนึ่งนะคะ ต้มรสชาตินะคะพี่น้อง ขิงนี่มีประโยชน์เด้อค่ะพี่น้องเด้อ ขิงนี่ มะกันข่านี่นะคะพี่น้อง ถ้าได้กินมันจะไปล้างลำไส้เฮานะคะพี่น้อง ใส่เกลือลงไปเนาะนะ อันนี้เกลือแบบบ้านเฮานะคะพี่น้อง ใส่ โอ้ย พี่น้องเอ้ย เป็นตาแซ่บแซ่บนะคะพี่น้อง หอมฮวยๆ นะคะพี่น้อง ใส่มะขามเปียกนะคะพี่น้อง เฮ็ดงานมาเมื่อยๆ มาต้มเครื่องในกินนะคะพี่น้อง ต้มแซ่บๆ ว่าซั่นว่า โอ้ย ว่าซั่นว่า เป็นตาแซ่บๆ นะคะพี่น้อง กลิ่นหอมฮวยๆๆๆ นะคะพี่น้อง โอ้ย ว่าซั่นว่า แซ่บนะ เอามาทอดเนาะค่ะพี่น้องค่ะ แต่มื้อนี้อยากต้มนะคะพี่น้อง ต้ม เอามาต้ม ต้มอ่อนๆ พุ้นนะค่ะนะ พี่น้องเห็นบ่ เป็นตาแซ่บเด้อค่ะพี่น้อง นะ นี่นะ เฮาก็เอามาต้ม มาลวกแล้วเฮาก็เอามาทอดนะคะ ไปหมักเกลือ หมักเกลือแล้วก็ใส่อันแป้งมันจักหน่อยนะคะพี่น้อง เอามาทอด แซ่บแซ่บว่าซะ แต่มื้อนี้อนุญาตสิต้มนะคะ ต้มสดอากาศเย็นๆ จักหน่อยนะคะพี่น้อง โอ้ย เว้าแล้วแต่น้ำลายแตกว่าซั่นว่า เป็นตาแซ่บคักนะ พี่น้องคะ โอ้ย ว่าซั่นว่า ต้มเสร็จแล้วค่ะ เปิดไฟออดเดือดอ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 อดนะคะพี่น้อง นะ บ่ต้องว่าซั่น บ่เติก บ่ได้ เปิดไฟติดได้อ่อนๆ นะคะ เคี่ยวไว้นะคะ แม่ ให้เคี่ยว โอ้ย ละลายว่าซั่น จ้ะ อยากให้มันอ่อน มันเละนะ เปื่อยนะคะ เปื่อยว่าซั่นว่า นิ่มๆ นะคะ ใส่ไวน์นะคะ ใส่ไวน์แดงลงไปจักจ้อยหนึ่ง จักสองช้อนหนึ่งนะคะ พี่น้องค่ะ เป็นตาแซ่บแล้วมันจะออกนิ่มๆ เคี้ยวกรุบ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  ฮ่าฮ่า แข้วเฮาบ่ดีนะผู้เฒ่า <laughs> โอ้ย พี่น้อง เจ้าไปตายอยากกินกับข่อยบ่พี่น้องเอ้ย ว่าซั่นว่า สุดบรรยายเด้อพี่น้องเด้อ ไผอยากกินนำข่อยก็มาเด้อ มาเด้อพี่น้อง เอาข้าวมาคนละจานสองจานนะคะพี่น้อง อันนี้ผัดไทยนะคะพี่น้อง นี่นะคะ ไปแล้วหนึ่งจานนะคะ ของคุณสามีนะคะ กับลูกสาวนะคะ เหลือไว้ให้ลูกชายนะคะ เดี๋ยวลูกชายก็มาว่าเขาจะเหลือไว้ให้เราจะกี่หน่วยนะคะพี่น้อง คอยดูเอานะคะพี่น้องค่ะ ว่าเราจะได้กินเหลือกินไหมคะ เราคงจะได้ ถ้าไม่เหลือเราก็คงจะได้กินต้มยำนะคะพี่น้อง นี่ค่ะ ต้นหอมผักชีหอมเปรย์นะคะพี่น้อง คุณพี่น้อง เดือดอ้อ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 นะคะพี่น้อง เคี่ยวน้ำแห้งนะคะพี่น้อง ใส่น้ำหลายๆ ค่ะ เวลาหูบนะ ฮ้อนๆ หูบนะคะพี่น้อง ซิมจักหน่อยกัน นะคะพี่น้อง ใส่ขิง ใส่ข่านะคะพี่น้อง หอมแดงกระเทียมนะจ๊ะ ว่าซั่นว่า ทุบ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 ลงไปนะคะ พริกโดดนะคะ เอ้ย เว้าแล้วเป็นสุดบรรยาย บ่อยากเว้า โอ้ย โอ้ย ตาย อันนี้บ่ตา ลืมบ่เห็น <laughs> มันกองกันอยู่เหยาะๆ ว่าซั่นว่า โยนผักลงไปนะคะ แล้วก็ปิดแก๊สว่าซั่นว่า พอได้ยบว่าซั่น เอ้ย พี่น้อง ขี้เพียขมๆ อ่อนๆ นะคะพี่น้อง เว้าแล้วไปเฉยพี่น้อง อยู่บ้านเฮาเนาะ ต้มอันนั้นแหม ต้มขี้เพียว่าซั่นว่า ต้มแซ่บว่าซั่นเว้ย พริกผงโรยๆ นะคะพี่น้อง โอ้ย เป็นตาแซ่บคักเนาะพี่น้องเนาะ ว่าซั่นว่า เว้าแล้วก็เป็นตาแซ่บว่า เว้าแล้ว โอ้ย เป็นตากินนะคะพี่น้อง แซ่บนะคะพี่น้อง ของมักนะคะพี่น้อง อยู่บ้านเฮาเนี่ย โอ้ย ลาบเป็ดว่าซั่นว่า ลาบหมูน้ำตกว่าซั่น ก้อยจุว่าซั่น ไปว่าซั่นพี่น้อง กินนะคะพี่น้อง กินเด้แต่ก่อน มักมักเด้อพี่น้อง แซ่บๆ นะคะพี่น้อง อุ่นน้ำค่ะ นะคะ ผักยุบแล้ว แล้วก็สิปิดแก๊สนะคะพี่น้อง ปิดแก๊สนั่น ปิดแล้วเรียบร้อยว่าซั่นว่า เห็นบ่ โอ้ย พี่น้อง หุงข้าวก่อนฮ้อนๆ นะคะ กินจักถ้วยหนึ่งค่ะ บ่กินหลาย ตั้งแต่กินยามานี่บ่ค่อยกินข้าวหลายนะคะพี่น้อง น้ำหนักลด 3 กิโลละ นะคะพี่น้อง ลดให้มันลดนะคะ ให้น้ำหนักมันลดนะคะ เอ้ย ว่าซั่นว่า น้ำหนักลดนะคะพี่น้อง โอ้ย น้องมันนะ โอ้ย ว่าซั่นว่า โอ้ย เว้าแล้วเป็นตาม่วนตาแซ่บบ่กันหัน หันว่า เอ้ย ว่าควรต้ม ควรไออุบอุบอุบนะคะพี่น้อง ว่าซั่นว่า มันเดือดพบพับพับพับว่าซั่นว่า ต้มแซ่บ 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 พี่น้อง เฮ้ย ว่าซั่นว่า มาใส่ซาวบ่พี่น้อง เอ้ย เดือดคัก เดือดแน่ เดือดปึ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 ด นี่ของหวานนะคะพี่น้อง อันนี้ลอดช่องสิงคโปร์ เอ้ย ครองแครงเลยค่ะ พี่น้อง ครองแครงนะคะ ครองแครงมะพร้าวอ่อนนะคะพี่น้อง ว่าซั่น ของหวานนะคะ แต่บ่ได้ใส่น้ำตาลหลายเด้อพี่น้องเด้อ ใส่น้ำตาลน้อยเดียวนะจ๊ะ บ่กินหวานนะคะ แต่มันนะคะ โอ้ย กะทิก็มันมันเด้อพี่น้อง ว่าซั่น ข้อยสิเฮ็ดอันนี้เด้อพี่น้อง เดี๋ยวข้อยสิเฮ็ดอัน เขาเอิ้นหยังก็ บ้านเฮาอัน เขาเอิ้นหวานเย็นเนาะ หวานเย็นเอาแช่ใส่ตู้ไว้ ข้อยสิตักใส่ถุงแล้วข้อยสิแช่ใส่ตู้ไว้พี่น้อง ข้อยสิแช่ไว้ตู้ไว้ค่ะนะ ใส่ถุงแล้วเฮาก็มานั่งดูดนะคะพี่น้อง โอ้ย เว้าถึงนะ ชีวิตมันขอบ ดูนะพี่น้องเห็นบ่ เอาไปเฮ็ดหวานเย็น ข้อยสิเฮ็ดหวานเย็นนะ ว่าซั่น พี่น้อง ไปเฮ็ดหวานเย็นนะคะพี่น้อง ใส่ตู้เย็นไว้ค่ะนะ เนาะ แบ่งไว้เฮ็ดหวานเย็นนะคะพี่น้อง ขอบคุณทุกกำลังใจ ทุกไลค์ ทุกแชร์นะคะ ขอบคุณทุกใจนะคะ ฝากกด